เก่งมากอยู่ ก็สวยอยู่นะ น้องคนเก่ง อืมก็สวย ไอยูมันไม่ตามเส้นปะเลย มันดูเละเทะแล้วไอยูทำไมทำแบบนั้นล่ะ มันไม่ดูสวยเลยนะ เก่งมากเก่งมาก
การกลับมาอีกครั้งของเด็กหญิงเจเดาะเดาะเดาะ ที่งานนี้ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียว แต่ทำเฟี้ยวเหนี่ยวพี่ชายสุดเลิฟมาด้วย ไม่ถามความสมัครใจของพี่ชายสักคำ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูด้วยกันเลยเลยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตังครับ
อิวค่ะพี่น้องกัน
พี่ตังวันนี้นะแนทมีเรื่องจะรบกวนพี่ตังหนึ่งเรื่อง นะแนทจะให้พี่ตังช่วยสอนการบ้านน้องหน่อย นี่แผ่นนี้เขาบอกว่าให้เอาสีดำเขียนตามเส้นปะให้หมด แล้วก็ใช้สีเทียนระบายสีข้างใน นะแนทฝากน้องไว้กับพี่ตังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จริงอะห้ามทำให้น้องนะ iu ตั้งใจทำการบ้านนะ
น้องจะเยียนค่ะ
พี่ตังสอนน้องไหวไหม
เก่งมากที่จังตั้งใจเรียนแต่วันนี้ทำให้สวยกว่าเมื่อวานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันได้เรียนนี่ก็อวยไปเรื่อย
เริ่มเลย
เอ๊ะแต่สีหน้าเจเดาะดูเหมือนไม่ค่อย
เดี๋ยวนะแนทมา
สีดำสีดำ
อยากจะเรียนเลยแฮะ เอ๊ะพี่ตังอย่าขัดใจได้ไหมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะนี่ไม่เป็นไรเนี่ยให้กำลังใจตัวเองหรือเปล่า
เอ้ยยูเก่งเหมือนเมื่อวานอีก เห็นไหมดูดิ สวยปะ ฮะ ก็สวยอยู่นะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ
ต้องให้คนอื่นพูดไหมนะ
พี่ยังช่วยหน่อย
ห้ามช่วยค่ะยูการบ้านใครบ้านการบ้านมัน อยู่ ไม่เป็นไร ตอนตอนตอนแม่เขียนการบ้านยังไม่มีใครช่วย เฮ้ยอยู่เลยไปไหนน่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ
เก่งมากอยู่ระบายแต่ระบายหางให้มันตรงๆไปปืนไปหน่อย
ปืนไปไหน
อะ น้องคนเก่ง
นี่ก็อวยน้องไม่หยุด
เออ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไอ้ยูมันไม่ตามเส้นปะเลย
นิดเดียวไม่เป็นไร
นิดเดียวไม่เป็นไรได้
เนี่ยไอยูเราต้องวกกลับไปแบบนี้ เนี่ยยู มันดูเละเทะแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานออกนิดเดียวอ่ะ แต่วันนี้ทำไมออกแบบเนี้ยฮะ
ไม่ว่านั้นยังบอกนิดเดียวเว้ย เปลี่ยนสีบ้าง
ไม่ได้ เขาบอกให้ระบายให้เต็ม เออ อยู่ระบายตรงนี้ด้วย ไอยูทำไมทำแบบนั้นล่ะ มันไม่ดูสวยเลยนะ เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าเยอะไม่ได้นิดเดียว เนี่ยเขาเรียกว่าเยอะ ไอยูต้องเขียนให้สวยๆแล้ว
ใจเย็นๆนะครับครู
เร็ว
เหมือนนักเรียนเริ่มจะหมดความอดทนแล้ว
พี่ตังอนุญาตให้ระบายระบายสีข้างในได้ยัง
อืม อ่ะ ระบายก็ระบาย
เหมือนครูจะตัดความรำคาญยังไงชอบกล
มา
ไปฉีดเทียน ฉีดเทียนอะไร
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
แอบแอบ
น้ำตาลอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ เกือบน็อกในเมื่อกี้ เออระบายระบายระบาย
พี่ตังน้องทำสวยไหมเนี่ย
อืมก็สวย
เดี๋ยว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 
iu จับให้มันไปทางเดียวกัน
แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
จะปากกาแบบนี้
ไม่ใช่ เนวดูนะจับแบบนี้ อ่ะแล้วก็ระบาย
ไอ้วัวจะขุกเลยอ่ะ
จับเท่าที่ จับเท่าที่มันถนัดสิ อันนี้เดี๋ยววันนี้เตะบอลตรงนี้กันไหม
ทำไม
การบ้านยังไม่เสร็จเลยครับครู
iu อะทำเสร็จวันนี้พี่นางจะชมว่าเก่งมากเก่งมาก จริงอยู่
จริงไหมจริง
จริงเก่งมากสู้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 
แล้วน้องระบายสวยปะ
มันก็สวยดีนะiu ให้ระบายให้เต็มตัวสิ
อันนี้บ้าง
สวย
โอ้ยอะไรบินมาเกาะแขนอยู่เนี่ย
ฮะฮะเป็นอะไรนะ
โอ้ยอะไร บินมา เกาะแขนอยู่เนี่ย
พอแล้วเอ้ยมันบินหนีคนแล้ว
ยูจับเท่าที่มันถนัด อ่ะ จับเท่าที่มันถนัด
เอาเฮ้ยแกล้งพี่อีกแล้ว ไอพี่ก็รับมุกเก่งเกิน
คือสอนและการบ้านการเมือง
เสร็จแล้วค่ะ ไอโซอิวทำการบ้านเสร็จแล้ว
แต่ยังไม่เต็มตัว
เสร็จแล้วเหรอคะ iu
ใช่
ยังเต็มตัวคน
Yeah.
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
มีอันอื่นด้วยอันอื่นด้วย
ไหนชูขึ้นมาดีๆพี่ตังชูให้น้องหน่อย
ให้เห็นหน้าด้วยสิ
พี่ตัง
อันนี้เสร็จไวจังเลยเสร็จแล้วผมทรง
แม่คุณเธอไม่ไหวก็บ้าแล้ว
เสร็จแล้วส่งได้
ทำวันทีละหน้าเดียว
นี่คือเอง
แล้วพี่ตังคิดว่าการบ้านนี้เป็นไงมั่ง
การบ้านนี้สวย iu มันไม่ตามเส้นปะเลยมันดูเละเทะแล้ว iu ทำไมทำแบบนั้นล่ะมันไม่ดูสวยเลยนะiu เก่งมากเก่งมากปัดอะไรนะ
iu พี่ตังบอกว่าเก่งมากอะคุยกับพี่ก่อนดิ
แย่แย่
เอ๊ะ
เละเทะนิดหน่อย
ดีใจจริงๆใช่ไหมน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าน้องผมยังเป็นเด็กอยู่ครับ
พี่ชายที่แสนด
เขียนตรงนี้ให้หมด
ี
ไหวไหม iu
ไม่ไหวอะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
เขียนก่อนเขียนก่อน
ไม่ไหว
iu ตอนเสร็จพี่อ่ะก็ต้องเขียนชื่อแล้วก็นามสกุล
iu ไหวไหม
ไม่ไหว
บอกว่า iu ยังเด็ก
อายุยังเด็ก
อ่ะไม่เป็นไร
วันนี้พอแล้วแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ไปเล่นบอลกัน
อ่ะจะชวนไปเตะบอลกันลูกสาวจริงๆแหละเฮ้ย
iu แต่เล่นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนแก้วน้ำ